งานบอล Enjoy เวอร์
ใช่ค่ะก็สนุกสนานเหมือนแบบไม่ได้
อืม
<chuckles>
มางานบอลประมาณแบบ3 ปีได้แล้วค่ะ
เออเพราะตอนนั้นไปเลี้ยงลูกเนาะ
ไม่เพราะว่าเขาไม่ได้จัดด้วย
อ๋อไม่ได้จัดโอเค
มันมีโควิดตอนนั้น
เออบรรยากาศมัน
รอบอืม
ใช่ค่ะ
หายคิดถึงไหมครับกับแฟนๆครั้งนี้
ก็คิดถึงนะเหมือนแบบพอแบบได้ไปอยู่บรรยากาศแบบนั้นอีกครั้งมันก็สนุกเราได้เจอแบบเพื่อนๆนักแสดงได้เจอแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเหมือนแบบมันห่างหายบรรยากาศแบบนี้ไปนานมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ได้ดูแบบหนุ่มๆเตะบอล
เอ
ถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงถูกไหมคะใช่ค่ะอันนี้
อ <laughs> โอ้โห เออ
สู้กับสู้กับอากาศสุดเหมือนกันนะครับพี่
ก็ได้กลับมาอีกที โอ้โห แต่ว่าแดดนี่แบบว่าร้อนสุดๆค่ะแต่ว่า
อืม
แดดไม่เป็นอุปสรรคกับคนที่แฟนคลับที่มาเชียร์เลยอะเพราะว่าแบบทุกคนแบบมาด้วยใจมากๆคือแดดมันร้อนมากตอนนั้นจริงๆจัดประมาณแบบบ่าย4
อืม
โมงนะคะ
อ่า
ใช่ แต่ว่าแดดก็คือยังแบบเปรี้ยงปร้างมาก
เออก็เรียกว่าบรรยากาศเก่าๆก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ๆใช่ค่ะ ก็ดีใจที่ได้แบบ มาอยู่บรรยากาศแบบนี้อีกครั้งค่ะ เพราะเราเองเราก็คิดถึงเหมือนกัน
เออ
แล้วก็
อย่าง
คิดว่าแฟนๆเขาก็น่าจะคิดถึงเหมือนกันค่ะ
อย่างเพื่อนๆเราก็ไม่ได้เจอกันนานใช่ไหมคะ
ใช่ก็ไม่ได้เจอหลายคนนานเลยค่ะ
รวมตัวกัน
เพราะว่า
อืม
คืออย่างพอมันมีโควิดมันก็งานช่องอะไรก็ไม่ค่อยได้มีจัดบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเอออย่างแก๊งเราล่ะคะวันนั้นก็ไม่ได้ไปกันครบเนาะ
ใช่ ค่ะ ก็ใช่ก็ไม่ครบค่ะ ก็พี่แต้วก็ไม่ได้ไป
อืม เออ
พี่แมทก็อยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำให้แบบคน
เออ
หลายคนก็สงสัยว่า
สงสัยว่าโอ้ยเกิดอะไรขึ้นพี่แต้วกับคุณแมทไม่ได้ไป
พี่แต้วเหมือนกับเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงมั้งเขาอาจจะแบบยังแบบเต้นได้ไม่เต็มที่เลย
<laughs>
<laughs> ก็เลยแบบไม่เต้นดีกว่าอะไรอย่างงี้เปล่าไม่รู้ค่ะต้องลองถามพี่แต้วดู
เออ ส่วนแม่ก็คือติดทริปไปเที่ยวพอดี
ใช่ค่ะพี่แมทกลับนอร์เวย์ใช่ไหมนอร์เวย์
เออมันก็อืม
ใช่ค่ะ
อย่างพี่แต้วเองก็ไม่ได้มาซ้อมตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับงานโชว์ต่าง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนเขาแจ้งไว้ก่อนแล้วใช่ไหมคะพี่
อืม
ใช่พี่แต้วแจ้งไว้ก่อนตั้งแต่แรก
แต้ว
อืม
เราเองเราก็ยังแบบโหขาดพี่แต้วไปได้ยังไงเนี่ยว่ามันแบบว่า
เป็นสาย
เขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร
สายเต้นเลยนะ
เออ
เป็นตัวหลักเวลาเราเต้นเราต้องก๊อปเขาว่าเต้นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยใช่เราขาดแบบหัวหน้าไป
อ้าวตัวนำเต้นนำ ได้บอกเราก่อนไหมคะว่าเออปีนี้ไม่ได้ไปด้วยนะ
รู้ค่ะตอนแรกรู้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่าแบบพี่แต้วไม่ได้ไปค่ะ
เออ มันก็เลยเป็นถูกโยงไปว่าเออยังไงแต้วไม่ต่อสัญญาหรือว่ายังไง
อ๋อไม่ใช่ค่ะก็เดี๋ยวลองถามเขาเองจริงๆวันนี้พี่แต้วก็มาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
อ๋อ <laughs> โยนให้เพื่อนแล้ว
มาตอบเองค่ะ
ๆพี่มิวได้ follow เรื่องสุขภาพพี่แต้วบ้างไหมคะ
เออ
อะไรนะคะ
follow เรื่องสุขภาพพี่แต้วไหมหลังจากที่เขาออกมาโพสต์
ก็มีบ้างค่ะแล้วก็เราก็มีเจอกันอะไรเงี้ยก็จะทักทายเขาเรียกว่าอะไรถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอะไรแบบนี้อัปเดตกันค่ะ
อืม อัปเดต เออแต่ไม่ได้น่าเป็นห่วงใช่ไหมครับเพราะว่าพอแต้วมาโพสต์แหละผมก็เลยงงว่าแบบเฮ้ยแต้วป่วยเป็นอะไรถึงขั้นแบบออกงานไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ จริงจริงๆพี่แต้วเขาพื้นฐานเขาเป็นคนแข็งแรงนะคะจะแบบต้องการพักผ่อนอะไรแบบนี้ด้วยค่ะเพื่อรักษาสุขภาพเขาค่ะ
อ๋อ อ่า
ลองถามพี่แต้วดู
ด้วยหลายคนไม่รู้ว่าแบบมีปัญหาเรื่องสุขภาพอย่างโดนโยงแหละเนาะว่าแบบมีปัญหากันหรือเปล่าใดๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่น่านะคะไม่น่า
อืม
ใช่ ต้องลองไปถามพี่แต้วค่ะเพราะว่า
เออ
เออ
อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็แบบว่าเราก็แบบทราบเท่าแทบจะเท่าที่ทุกคนทราบนั่นแหละค่ะ
<chuckles> เพราะวันนี้แต้วมาด้วย
ใช่มาให้กำลังใจค่ะ
<laughs>
มาดูหนังไงมาแบบ
ตัวแม่
เขาเรียกว่าอะไรมาดูหนังอะมาชมภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบก็เป็นเพื่อนที่น่ารักคอยแบบ
อืม
support อะไรแบบนี้ค่ะตลอด
อืม เฟอร์บี้ก็คือยังอยู่กันครบเนาะพี่มิว
ก็คบแต่มันก็ไม่ค่อยได้เจอแหละอย่างที่บอกว่าพอมันมีโควิดอะไรเงี้ยแล้วตัวเราเองเราก็มีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยคือตัวเราเองอะมูเจอแบบเพื่อนน้อยลงเยอะเลยไม่ว่าจะแบบกลุ่มไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออเออ
อย่างอันนี้แฟนๆก็จับตาเรื่องของแบบสยบข่าวดราม่าที่เกิดขึ้นด้วยครับพี่มิวขาแบบว่าเอ้ยเห็นแก๊งๆเราทักทายกับเบลล่าด้วย
อ๋อใช่ค่ะก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรกันหมายถึงว่าเราก็ไม่เคยแบบมีปัญหาอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเจอกันเราก็ยังพูดคุยกันได้
อืม อืมวันนั้นมิวได้ทักได้คุยกับเบลไหมคะ
ใช่ก็มีได้คุยค่ะตั้งแต่วันซ้อมก็แบบมีคุยอะไรกันบ้าง
เออ เออ
ร่วมโชว์ด้วยกันแบบว่า
มันก็อยากจะให้แฟนๆ เรียกว่าอะไรไม่เจอกัน3 ปีก็อยากจะให้เขาได้มาเจอมา
เออ
enjoy แบบที่สุดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เต็มอิ่ม
อืมใช่เราเป็นแม่เราก็ยังแบบต้องเต้นสู้ตายอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเป็นการจบดราม่าแบบสวยๆไปเลยนะครับพี่มิวครับ
ค่ะ
อ่า
อ่าโอเคนะคะเอาเรื่องลูกเรื่องลูก
โอเคเรื่องลูก
เมื่อกี้เรียกแม่ชัดมากเลยนะ
ตอนนี้
แม่
เออ
ใช่ น่าจะวันแรกเลยมั้งคะที่แบบพาลูกมาออกงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นแบบภาพยนตร์ที่เราถ่ายตอนที่เรามีเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
แล้วก็รู้สึกว่ามารินนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่แบบทำให้เราเล่นบทบาทแบบนี้ได้ คือถ้ามันไม่มีมารินมันไม่สามารถเล่นบทแบบนี้ได้เลย
อยู่แล้วไม่ค่อยรู้ ทำอะไรกันนะลูก
ใช่
มันเพราะอะไรอธิบายฟังหน่อย
ก็เลยอยากจะให้เขามา
อินขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่คือเรื่องนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของแบบแม่ที่แบบปกป้องลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ถ้ามันไม่มีมารินมันก็จะไม่เข้าใจความรู้สึกแม่ได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ก็คือเอาความเป็นแม่ชีวิตจริงมาใส่ในหนัง
ใช่มันก็ทำให้มิวแบบเข้าใจ ในความรักความห่วงใยของแม่ที่มีกับลูกมากขึ้น ทำให้เหมือนแบบมิวอินเข้าไปในเรื่องราวได้ง่ายค่ะ
อืม อ
จืริงๆเราเอาตรงไหนมาใช้บ้างไหนเอามาใช้ในหนัง
ม
จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องลูกอ่ะเป็นเรื่องที่sensitive มากๆเลยนะคะสำหรับมิวแบบให้อันดับหนึ่งเลยอ่ะ
อืม
จนแบบตอนแรกที่มิวที่ทาง GDH ติดต่อให้เล่นเรื่องเนี้ยค่ะมิวคิดเยอะมากๆเลยค่ะว่ามิวจะเล่นดีไหมเพราะว่ามัน
อืม
sensitive กับมิวมากเรื่องลูกอ่ะแล้วมิวก็ไม่อยากแบบเรารู้สึกว่ามันจี้จุดเกินไปกับการที่มันต้องเอาเรื่องลูกแล้วแบบมาเล่นในภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดเยอะมากๆเลยว่า
อืม
จะเล่นหรือไม่เล่นดีทั้งๆที่ปกติแล้วภาพยนตร์ของ GDH ติดต่อมามิวแทบจะไม่ต้องอ่านบทไม่ต้องอะไรเลย
อืม
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่แบบคิดเยอะ ใช่ก็ต้องขอบคุณมาริน
อย่างพอมันมีเรื่องลูกเข้าอย่างพอมันมีเรื่องลูกเข้ามาแล้วมันมีซีนที่ต้องจี้ใจดำแม่อย่างเงี้ยมันยากไหมกับการที่รู้สึกว่าเฮ้ยยังไงดีวะ
คือมิวอะค่ะเข้าใจความมันทำคือพอมิวมีลูกค่ะมันทำให้มิวเข้าใจความรู้สึกของการเป็นแม่มากขึ้นแต่ใช่ป่ะคะว่าตอนมิวเล่น มิวไม่นึกถึงมารินเลยแบบมิวไม่นึกถึงภาพมารินแบบไม่อยากแบบเอาเขามาเกี่ยวโยงกับ
อืม
อ่าอ่าอ่า
กับบท
บทอันนี้อะค่ะใช่เราก็แต่แค่ตัวมิวเองอะที่มิวแบบรู้ว่าการเป็นแม่คนอะมันเป็นยังไง
อืม อืม กลัว อืมมีความกลัวไหมคะมิวตอนที่ถ่ายทำกลัวว่าเฮ้ยเราจะอินกับบทหรือบทเรามันจะ
อะไรแบบ
character มันจะค้างไปหรือยังไงอย่างเงี้ย
ก็ตอนแรกก็แอบกลัวนิดนึงค่ะ แต่ว่าด้วยส่วนตัวมิวอะค่ะมิวไม่เคยแบบเก็บมันมาที่บ้านอยู่แล้ว ไม่ว่ามิวจะเล่นเรื่องไหนก็ตามคือหมายถึงว่าพอมันคัดปุ๊บเราก็
เออ เออเออ ก็ทิ้งไปเลย
จบ ใช่แล้วก็จบที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเรายังแบบ
เออ
manage ตัวเองได้อยู่
อ่า
แต่ว่าเรื่องที่เป็นห่วงตอนนั้นก็คือแค่แบบเรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบพอมาถ่ายเรื่องนี้มันเป็น
ค่ะ
เรื่องที่แบบถ่าย night scene เยอะถ่ายกลางคืนเยอะอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็แทบจะไม่ได้เจอลูกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อื มโอเคขอบคุณค่ะคุณมิวค่ะอินเสิร์ตค่ะ